ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุ้ยเขาจัดงานใหญ่หลายพื้นที่เนาะแล้วคนก็ไปลอยกระทงกันเยอะนะครับภาพคุ้นตาที่เราจะเห็นเป็นประจำทุกปีเนี่ยก็คือคนที่ลงไปเก็บเอาพวกเศษเงินที่เจ้าของกระทงก็จะใส่ไว้
ค่ะ
บางคนใส่เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10แต่บางคนเนี่ยแบงค์ร้อยแบงค์20ก็มีแต่ว่าครั้งนี้หนุ่มที่ลงน้ำไปเก็บกระทงดวงถึงฆาตนะครับเพราะจู่ๆเนี่ยระหว่างว่ายน้ำเก็บกระทงอยู่เกิดเป็นตะคริวแล้วไม่มีใครช่วยเหลือได้เขาจมน้ำเสียชีวิตเลยครับ
โอ้
ทันทีที่แม่เห็นร่างของลูกชายแทบจะสุดประคองตัวเองไม่อยู่เลยนั่นเป็นลมไปแล้วนะครับคุณผู้ชมส่วนญาติอีกคนนึงก็ควบคุมอารมณ์เกือบจะไม่ได้เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาเจ้าหน้าที่ต้องประคองญาติกับคุณแม่เนี่ยไปพักก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้อยู่ตรงนี้คงจะควบคุมสติไม่ได้แน่นอนครับตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งนะครับว่าพบร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยลอยอยู่กลางแม่น้ำป่าสักบริเวณท่าน้ำวัดพนัญเชิงวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาเลยจุดนี้ครับเป็นโป๊ะท่าน้ำของตัววัดเนี่ยเจอร่างของคุณชวลิตผิวสุขอายุแค่35 ปีเองยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะฮะแต่ว่าร่างเนี่ยลอยมาติดอยู่กับกอผักตบชวาแล้วก็ซากกระทงที่หลงมาจาก เมื่อช่วงค่ำคืนของวันลอยกระทงเนี่ยนะครับตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยเจอในกระเป๋ากางเกงเนี่ยจะมีเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็เจอแบงค์20แบงค์ร้อยอีกประมาณ10ใบด้วยขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตนะครับชื่อมะลิเลิศธนงอายุ58ปีและคุณแม่บอกว่าตัวแม่เนี่ยทำกับข้าวรอลูกที่บ้านครับก็เดี๋ยวลูกกลับมาเนี่ยคงจะได้กินข้าวกันจนกระทั่งช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เอะใจทำไมยังไม่กลับสักทีก็ไปตั้งแต่คืนวันลอยกระทงแล้วอ่ะนี่ข้ามวันมาแล้วยังไม่กลับนะฮะปกติเนี่ยลูกชายออกไปจากบ้านไม่นานก็กลับแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นคุณแม่บอกว่าลูกชายออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่15พฤศจิกายนก็คือเย็นวันลอยกระทงพอดิบพอดีนะครับลูกชายเนี่ยจะออกไปไหนไปเก็บเงินที่เขาจะใส่ไว้ในกระทงเนี่ยเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วแล้วเอามาเนี่ยก็เอามาซื้อข้าวของกับครอบครัวนี่แหละคือบางคนก็มองว่าก็ในเมื่อเจ้าของเขาใส่เงินลงไปอ่ะถ้าเกิดปล่อยให้เงินจมน้ำมันก็สูญเปล่า
ค่ะ
ก็เสียดายอ่ะ
และเขาก็ทำบุญแล้วด้วย
เออ
บางกระทงเนี่ย5 บาท10 บาทรวมๆกันหลักร้อยเลยนะเหมือนอย่างที่ไปเจอในกระเป๋ากางเกงเนี่ย
เยอะอยู่นะ
เยอะนะได้มาปุ๊บก็จะเอามาซื้อของเข้าบ้านนี่แหละแม่ไม่คิดเลยว่าลูกจะมาประสบเหตุจนเสียชีวิตเสียใจมากที่ลูกต้องมาจากไปก่อนวัยอันควรนะครับซึ่งตัวคุณแม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยลูกชายเนี่ยอายุ35 ปีก็จริงแต่เขาเป็นผู้พิการทางสติปัญญาครับแปลว่าก็ความคิดความอ่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ เหมือนกับคนวัยเดียวกันคือ35 ปีพูดง่ายๆคืออาจจะช้ากว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยพอถึงช่วงวันลอยกระทงก็ชวนกันออกไปแล้วก็ไปเก็บเงินในกระทงแบบนี้แม่ก็เสียใจที่ลูกชายต้องมาเสียชีวิตฟังจากคุณแม่หน่อยครับ
หนูเตรียมข้าวกล่องข้าวผัดกะเพรากับหมูกรอบ
อ๋อเตรียมไว้ให้
เตรียมไปให้เขากินทุกวัน
อ๋อ ครับแล้วเขามาทำอะไรที่นี่ครับแม่
อ๋อเขาไปลอยกระทงค่ะเขามาเก็บกระทง
อ๋ออ๋อเก็บกระทง
เนี่ยได้เหรียญเนี่ย
อ๋อได้ตังค์เยอะนะ
ใช่เยอะ
อ๋อเขามาหาทุกปีอะแม่
หาทุกปีเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้ว เขา ไม่ได้กลับบ้านแม่เอะใจป่ะตอนนั้น
เอะใจไปสามนอน
นี่แหละครับคุณผู้ชมแม่บอกว่าเตรียมข้าวไว้ให้ลูกชายกินทุกวันตอนแรกก็เอะใจเอ๊ะลูกตั้ง 35 แล้ว
ไม่ ก็โต
แต่ที่ต้องเตรียมเพราะว่าลูกเนี่ยเป็นผู้พิการทางสติปัญญา
มีอาการ น่าเห็นใจ
แม่ก็ยังต้องดูแลอยู่นะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียด้วยจริงๆเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าผู้ตายน่าจะมาเก็บเงินในกระทงนี่แหละแล้วระหว่างที่ว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำเนี่ยเกิดเป็นตะคริวแล้วช่วงเวลานั้นไม่มีใครเห็นก็จมน้ำเสียชีวิตตอนนี้ก็ส่งร่างไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับเพื่อให้คุณหมอช่วยชันสูตรแล้วก็เมื่อผลออกเนี่ยจะเชิญญาติมารับร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลหลังจากเจ้าหน้าที่นำร่างของผู้ตายออกไปแล้วแม่กับญาติก็มาทำพิธีจุดธูปอัญเชิญดวงวิญญาณที่บริเวณโป๊ะท่าน้ำของวัดพนัญเชิงต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่นี่แม่น้ำเจ้าพระยานะ
เนาะ
มันไม่เหมือนแม่น้ำลำคลองอ่ะ
ป่าสักจุดนี้เป็นแม่น้ำป่า
อุ๊ยใหญ่มาก
ป่าสักนะคือมันแม่น้ำที่ลึกมากอ่ะเพราะฉะนั้นมันอันตรายมันรอบตัวอยู่แล้วฮะ
สักฮะ ครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ